ภาพนี้เป็นรูปแบบสันนิษฐานขณะที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ครับ
A mí no me disgustó.
รูปแบบสันนิษฐานของ พระปรางวัดมหาธาตุ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ส่วนตรงนี้ด้านหน้าทางเข้านี่ก็เป็นรูปแบบจำลองนะครับ รูปแบบจำลองวัดมหาธาตุเนี่ยครับ รูปแบบจำลองก่อนที่จะไปชมซากปรักหักพังนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
Oh, itu waktu.
Me vaya.
Oh ya. Cuidado.
Hindi ko rin.
¿Ves? Claro. O sea, se supone esta gigante, que no sé cuál es.
Se supone que así es como era, pues la de en medio.
Sí, creo que lo que pasa es que no existe. Ah, vaya joder.
Le falta un
Pero aquí no salen dudas.
Aquí.
แบบจำลองวัดมหาธาตุ
Oye, mi novio.
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกับเศียรพระพุทธรูปหินทราย ที่อยู่ในรากไม้นะครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับที่วัดมหาธาตุเนี่ย เศียรพระพุทธรูปในรากไม้เศียรพระพุทธรูปหินทรายที่แตกหักจากองค์พระแล้วถูกรากต้นโพ ขึ้นปกคลุมลักษณะพระพักตร์ค่อนข้างแบนและกว้าง พระขนงและขอบพระเนตร ป้ายเป็นแผ่นใหญ่ พระขนงและขอบพระเนตรป้ายเป็นแผ่นใหญ่พระโอษฐ์กว้างเป็นแนวตรง ขอบพระโอษฐ์ยกเป็นสันขึ้นเล็กน้อยเป็นรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนกลางกำหนดอายุได้ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 21ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับตรงนี้เป็นไฮไลท์ด้วย
Ponte.
Pero
Gracias.
ahí está. Ahora sí, pero más bien falta de memoria porque le da anestesia y se le va borrando todo lo que se Ay, qué raro es.
La foto se hace en cualquiera de los dos sitios.
Sí, ah, pues no.
No, no sabía yo pensé que aquel era para enfocar.
Está claro.
ครับเดี๋ยวลงไปดู พระปรางกำแพงชั้นในนะครับ เมื่อกี้เป็นชั้นกลาง เดี๋ยวเข้าไปชมพระปรางด้านในครับ เหมือนเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่เยอะอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับด้านในกำแพงชั้นใน กำแพงชั้นในก็จะพระปราง เขาไม่ให้เดิน เข้าไปข้างในแน่เลย ไม่ให้เดินลัดสนามหญ้าอุ้ย เนี่ยครับเป็นฐานของ พระปรางวัดมหาธาตุนะครับปรางที่ใหญ่มาก พังถล่มลงมาเมื่อปี 2100 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับลืม รอบๆนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป เพราะว่ากรมศิลปากรเนี่ยเขาก็ต้อง สอบถามจาก คนเฒ่าคนแก่นะครับเพื่อรวบรวมประวัติทุกอย่าง เพื่อที่จะมาเอาต่อเติมมาให้มันสมจริงที่สุดแต่ซากปรักหักพังจริงๆก็คงจะ มีไม่เท่าขนาดนี้หรอกครับอันนี้คือมาต่อเติมขึ้นมาบ้างเพื่อให้มัน ใกล้เคียงกับ ของจริงที่น่าจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นกำแพงด้านในนะครับชั้นในกำแพง เขามีทางให้เดินอยู่เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบน เพื่อที่จะได้เห็นวิวกว้างๆว่า ซากปรักหักพังนี้มันกว้างใหญ่เยอะขนาดไหน อันนี้เฉพาะที่วัดมหาธาตุนะครับ เขาบอกว่าห้ามขึ้นไปบนสถาน บนโบราณสถาน นี่ครับก็จะเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือปรางชั้นในของวัดมหาธาตุนะครับ ปรางชั้นในวัดมหาธาตุอยุธยา พระปรางที่พังถล่มลงมา จากการเสียกรุงครั้งที่สองนะครับเนี่ย คือซากปรักหักพังนี่คือเราเสียกรุงครั้งที่สองแล้ว มีเสียครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สอง พอครั้งที่สองนี่ก็เลยย้าย ไปตั้งเมืองหลวงอยู่โน่นเลย กรุงเทพมหานครในปัจจุบัน นี่ครับเขาบอกว่าพระปรางประธาน เป็นเจดีย์ทรงปรางก่อด้วยศิลาแลงและอิฐ ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานของเรือนธาตุ ฐานมีการก่อแบบจตุรมุขรอบองค์พระปรางมีแนวระเบียงคดล้อมรอบระเบียงคดก็คือกำแพงนี่แหละครับระเบียงคด ล้อมรอบ และเชื่อมต่อกับส่วนท้ายของพระวิหารกับพระอุโบสถอ๋อพระ อุโบสถตามรูปแบบแผนผังวัดสมัยอยุธยาตอนต้นจากเอกสารพงศาวดารกล่าวว่าเมื่อปีพ.ศ. 2176 2176 นะครับพ.ศ. 2176 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองมีการบูรณะปรับปรุงสวดทรงของปราง จึงอาจมีการก่อสร้างจตุรมุขเพิ่มเติมในสมัยนั้นในสมัยนี้ ไม่ได้บอกว่าสมัยนั้น และจากภาพถ่ายเก่าในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ยังคงปรากฏส่วนยอดขององค์พระปรางสมบูรณ์อยู่จนมาถึงในรัชสมัย รัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2454 โอ้ 2454 ปีนี้ 2567 400 500 ห่างกัน100 ปีเองเหรอ พระปรางพังทลายลงมาดังสภาพในปัจจุบันโอ้ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็มาถึงรัชกาลที่ 6 พระปรางพังทลายลงมาดังสภาพปัจจุบันเนี่ยครับสภาพปัจจุบันนี้พังทลายลงมา จากปีพ.ศ. 2454 2454 2567 ก็100 ปี ใช่เหรอหรือว่าเราคำนวณผิด อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าระหว่างซากปรักหักพังกับ ผู้คนที่เดินกันไปมาเนี่ยว่า ใหญ่โตขนาดไหนนะครับ การที่บูรณะแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับเงินหมุนสะพัด ถ้าไม่มีอะไรให้เที่ยวให้คนดูเลยก็เงินก็ไม่หมุน อันนี้เป็นชั้นนอกนะครับเนี่ยชั้นนอก เมื่อกี้เป็นชั้นในไม่ใช่ชั้นนอกชั้นกลางครับตรงนี้เป็นชั้นกลางนะครับ กำแพงล้อมรอบนี่เรียกระเบียงคด นะครับ มันก็ โมโยมีเย่ลงมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นเดี๋ยวขึ้นบันไดหน่อยนึง ก็เขาก็ทำสูงเหมือนกันเนาะ สมัยก่อนเนี่ย นะครับ อันนี้ด้านบนคือ จะเป็นอย่างนี้ล้อมรอบเลยนะครับเนี่ยไม่รู้กี่หลัง นี่เป็นเสาที่ยังมีอยู่ อันนี้เอาเสาค้ำไว้ไม่ให้กำแพงมันถล่มผนังถล่ม ไม่ใช่กำแพงเขาเรียกผนังนะครับผนัง ไม่ให้มันพังลงมา เริ่มสายๆหน่อยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซากปรักหักพังชั้นกลางกำแพงนะครับมันจะมีชั้นในกำแพงเมื่อกี้เราเข้าชั้นในกำแพงมาแล้วตรงนี้มาชั้นกลางโดยรอบบริเวณโดยรอบ โอ้โหอาคารก็จะเป็นอาคารล้อมรอบอยู่หลายหลังมากเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนี่คือเยอะมาก เป็นหลังเป็นจุดๆอยู่ เหมือนเป็นอาณาจักรเลยถ้าเกิดจะยังสมบูรณ์ก็คงจะสวยงามมากนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์ อันนี้เห็นสภาพ ซากปรักหักพังแล้วยังรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเลย ยิ่งใหญ่จริง เอา นึกว่าเดินลัดออกตรงนั้นได้ ฐานปราสาทวัดมหาธาตุพระปรางนะครับ พระปราง ไม่ใช่ฐานปราสาท ฐานพระปรางวัดมหาธาตุที่พังถล่มลงมา สมัยรัชกาลที่ 6 สำหรับคลิปนี้ที่วัดมหาธาตุนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวจะไปสถานที่ต่อไปครับภายในบริเวณ ใกล้ๆเคียงกับวัดมหาธาตุกรุงเก่าอยุธยานี่แหละครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ